อ่ะสวัสดีครับวันนี้คุณก็พบกับรายการ K-Top Review นะครับ นี่เพื่อนผมนะครับ นี่เพื่อนผม ชื่อนิดอยู่โรงเรียนเดียวกันครับ อ้าววันเด้วันเด้เย่เย่เย่ เย่ชิปหน่อยสิชิปหน่อยเออนั่นแหละ เดี๋ยวทักเฟซมันก่อน เออ ไอ้เหี้ยแม่งทักมาแล้ว ไอ้ดาว กู กูแนะนำ มึง อยู่ กูแนะนำมึงอยู่ อ่ามาแล้วนี่นี่นี่อุ้ย อะไรเฮ้ย ลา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  นี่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 มันมีไม้นะครับแต่ว่ามันไม่พูดอุ้ยมันทำไมอะ เอาดาบ อันหนึ่ง จุบ จุบ ไปไหนอันไปโอ้ จุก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 โอ้ย ไปผมรวยนะ เออ เออ โอ้ยมันทั้ง โอ้ยสั่งครับบอกว่าตามมา กูเอ้ยเอ้ยเชะเชะเอ้ยเอ้ยเชะเชะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเออตกละวะครับ อืม สวัสดีเพื่อน ดีเพื่อนสวัสดี ลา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 อ้าว มึงไปไหน ไปไหนละ ไปไหน โอ้โอ้ยูยู เพื่อนผมชื่อนิดนะครับ นี่เพื่อนสนิทผม ใช่ไหมใช่ไหม มันมีไมค์แล้ววันหลังเดี๋ยวผมจะให้มันมาอัดกับผมนะครับดูจะพูดไมค์ ถ้าเสียงไมค์ไม่ดังก็